มะเมี่ยว นางสาวธันยพัต ฐานุพงศ์จินดา ปวช สาม สาขาดิจิทัลกราฟิก
ทัชนายธนากรวัดล้อม ปวช สาม สาขาดิจิทัลกราฟิก ใครส่งอะไรมา เฮ้ย ของรางวัลเหรอ
เอ๊ะอะไรเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ป่าเหรอ
ทัชทัชทัชจริงด้วย อยู่ๆก็มาโผล่ที่นี่ ตกใจหมด
แป๊บนะ ตรงนั้นมีอะไรขยับอยู่
สวัสดี ผมคือคนนำทางในเกมบ้านหม้อนี้ พวกคุณต้องตามหาลูกเต๋าและผ่านด่านต่าง
พวกเราไม่อยากทำอ่ะ กลับบ้านเลยได้ไหม ขี้เกียจ
ๆ ไม่ทำก็จบชีวิตที่นี่แหละครับ
ขอโทษครับ ทำก็ได้
งั้นผมพูดต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นเปลี่ยนชุดพวกคุณก่อน ชุดพวกคุณไม่เหมาะเท่าไหร่
โอ้
โอ้
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย แต่ชุดก็สวยดีนะ
ได้สิบสองแน่
งั้นเราเดินทางกันเลย
ตลาดบ้านหม้อเป็นย่านการค้าเก่าแก่ นิยมขายเครื่องปั้นดินเผา ต่อมาได้เปลี่ยนมาขายอุปกรณ์ไฟฟ้าจนเป็นแหล่งรวมเทคโนโลยียาวนานถึงปัจจุบัน
สวยมาก ตลาดเหรอเนี่ย
รีบเข้าไปกันเถอะ
แล้วเราจะเริ่มหาจากตรงไหนล่ะ มีแต่หม้อดินเผาเต็มไปหมดเลย
ลองไปดูตรงนั้นดูไหม
อยากได้หม้อแบบไหนเลือกเลยครับผม
เรามาตามหาลูกเต๋าวะครับ
เหมือนจะมีนะ สักครู่นะครับ นี่ไง รับไปสิ
ขอบคุณนะคะ
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่มีนี่
ขอบคุณที่อุดหนุนนะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เนี่ย
ครับ
แล้วที่นี่มันที่ไหนล่ะเนี่ย
น่าจะบ้านหม้อในอนาคต เรารีบเดินทางต่อกันดีกว่า ไปที่พื้นที่หกแต้ม
โห สวยมาก
สวยจริง อยากเข้าไปสำรวจไวๆล่ะ
วัดทิพยวารีวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมชื่อวัดบ้านหม้อ เป็นที่เคารพของชาวไทย จีน มอญในย่านบ้านหม้อ
พวกแกจะมาขโมยลูกเต๋าสินะ อยากได้ก็ข้ามศพข้าไปก่อน
แล้วทำไงดีเนี่ย หมดสภาพเลย
ข้าชนะแล้ว พวกแกไม่รอดจากที่นี่หรอก <laughs> เอ๊ะ อะไรเนี่ย ฉันไม่ชอบฝน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เราน่าจะชนะแล้วแหละ
ผมเก็บลูกเต๋าจากเกราะมันมาให้
รีบเดินทางต่อกันเถอะ ฝนตกหนักเลย ได้น้อยจังมะเมียว
เดี๋ยวนะ มันมีที่เพิ่มหรือเปล่า
ที่ไหนไม่รู้ แต่ไปกัน
สวนสราญรมย์เคยเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวัง ปัจจุบันเป็นสวนสาธารณะใกล้พระบรมมหาราชวังเป็นที่พักผ่อนและเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ที่นี่ก็สวยอีกแล้ว
ไปดูใกล้ ๆ กันเถอะ
ไปกันก่อนเลย เดี๋ยวผมตามไป
น้ำพุสวยมากเลยนะ
จริง สวยมาก เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เรากลับมาโลกปกติแล้วเหรอ
คงจะอย่างนั้น รู้สึกเหมือนตกน้ำแล้ววาร์ปมา แต่ก็ดีแล้วแหละ สนุกมาก <laughs>
ก็จริงนะ งั้นเราไปเล่นบอร์ดเกมกันเถอะ
<laughs> สนุกดีนะ ต้องขอบคุณสองคนนั้น ขอบคุณที่มาเล่นบอร์ดเกมกับผมนะ